สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรานุช อุทธา นักศึกษา สาขา วิชา คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการศึกษา วันนี้ดิฉันจะมา present ระบบ ชื่อระบบนะคะ ชื่อว่าระบบยืมออนไลน์ ดังต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ที่จัดทำระบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็ 1 นะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการค้นหาหนังสือสำหรับผู้มารับบริการนะคะ 2. เจ้าหน้าที่ห้องสมุดสามารถตรวจสอบจำนวนหนังสือได้นะคะ สามารถเช็คได้ 3. เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบได้ว่านักเรียนคนใดมาใช้บริการห้องสมุดมากที่สุด แล้วทางโรงเรียนอาจจะมีรางวัลหรือประเมินผลงาน ประเมินผลนักอ่านดีเด่นประจำปี มาดูวิธีการยืมหนังสือสำหรับนักเรียนนะคะ บริการนี้นะคะ เฉพาะนักเรียนที่มี username และก็ password ของห้องสมุดโรงเรียนเท่านั้นนะคะ นักเรียนสามารถสมัครเป็นสมาชิกห้องสมุดโรงเรียนนะคะ ได้ที่เว็บไซต์ยืมออนไลน์นะคะสำหรับนักเรียนที่มี username และ password สามารถล็อกอินเข้าใช้ระบบยืมออนไลน์ได้นะคะ ก็คีย์ username แล้วก็ password แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะคะ มาดูขั้นตอนที่ 2 นะคะหน้าเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถค้นหาชื่อหนังสือได้นะคะ จากช่องนี้นะคะ พิมพ์ชื่อหนังสือที่ต้องการค้นหาเข้าไปนะคะ แล้วถ้าเข้ามาในหน้าระบบแล้วนะคะ ถ้าหนังสือเล่มไหนถูกยืมนะคะ มันจะขึ้นสถานะคำว่าถูกยืมนะคะ นี่นะคะ เป็นติ๊กคำว่ายืมนะคะ มันจะขึ้นสถานะว่าถูกยืมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นช่องวันเดือนปีที่ยืมนะคะ เป็นรหัสการจอง ซึ่งเรานำรหัสการจองเราอาจจะจดหรือปริ้นมาขอรับหนังสือจากเจ้าหน้าที่นะคะ ภายใน 2 วันทำการนะคะ ถ้านักเรียนไม่มารับหนังสือตามที่ลงยืมไว้นะคะ ระบบจะทำการตัดสิทธิ์การยืมอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ระบบนี้ดีก็คือเจ้าหน้าที่สามารถดูสถานะการยืมเป็นรายวันนะคะ แล้วก็สามารถจัดเตรียมหนังสือไว้สำหรับนักเรียนได้นะคะ เป็นการประหยัดเวลาเวลานักเรียนเข้ามาติดต่อขอรับหนังสือค่ะ ก็มาดูวิธีการคืนหนังสือนะคะ ก็นักเรียนนะคะสามารถเข้าไปที่ระบบการคืนหนังสือของเว็บไซต์ยืมออนไลน์นะคะเมื่อเจ้าหน้าที่พบสถานะการคืนหนังสือนะคะ นักเรียนต้องนำหนังสือมาคืนภายใน 2 วันทำการนะคะ ถ้าเจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่านักเรียนไม่มาคืนหนังสือตามสถานะที่ลงไว้ในระบบนะคะ เจ้าหน้าที่จะตัดคะแนนความรับผิดชอบของนักเรียนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นผลการประเมินนักเรียนเพื่อรับรางวัลนักอ่านดีเด่นของโรงเรียนนะคะ หรือถ้านักเรียนคนใดไม่มาคืนหนังสือเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะติดตามหนังสือจากรหัสสมาชิกของห้องสมุดนะคะ แล้วก็แจ้งให้ครูประจำชั้นตักเตือนนะคะ หรือตัดคะแนนความรับผิดชอบของนักเรียนนะคะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอ ระบบยืมออนไลน์เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ